เคยไหมเวลาที่เรานั้นอยู่คนเดียวแต่บางครั้งมันกลับรู้สึกได้ว่า เรานั้นไม่ได้อยู่คนเดียวผมมีเรื่องที่เกิดขึ้นจริงกับตัวของผมเองมาเล่าให้ฟังเมื่อตอนที่ผมเรียนอยู่ที่สถาบันเทคโนโคราชซึ่งก็เหลือเป็นเทอมสุดท้ายจะจบปวส.อยู่แล้ว เพื่อนก็ได้ชวนไปพักอยู่ด้วยกันมันเป็นห้องพักแบบทาวน์เฮาส์มีทั้งหมด3ห้องนอน2ห้องน้ำ พอดีว่างห้องตรงกลางเพื่อนๆก็พากันจองห้องใหญ่กันหมดซึ่งเหลือแต่ห้องกลางติดหน้าบันไดที่เป็นห้องเล็กสุดมีแค่หน้าต่างบานเกล็ดที่พอจะรับแสงสลัวๆในตัวบ้านตอนเวลากลางวันเท่านั้นผมย้ายเข้ามาอยู่ได้2เดือนแรกผมเป็นคนเดียวในบ้านที่มีเรียนตอนภาคบ่าย ซึ่งทุกๆวันเพื่อนจะไปเรียนกันหมดเหลือแค่ผมที่นอนตื่นสายในห้องที่สลัวๆมองไม่ค่อยเห็นนั้นและบ่อยครั้งที่ผมนั้นขับรถมอเตอร์ไซค์ไปสถาบันป้าผู้ที่ดูแลบ้านพักที่อยู่ตรงกันข้ามจะชอบถามผมเป็นประจำว่าฝันดีไหมหนุ่มได้หวยไหมผมไม่ได้เล่นหวยแต่ก็ตอบป้าแกไปว่าไม่มีครับป้าปกติดี วันที่เกิดเรื่องผมก็นอนหลับอยู่ปกติในห้องสลัวสลัวคนเดียวทุกอย่างดูเหมือนจะปกติจนกระทั่ง น้องๆเพื่อนๆออกไปเรียนกันตอนภาคเช้า ซึ่งเป็นเวลา 7 นาฬิกา ซึ่งก่อนจะไปนั้นทุกครั้งก็จะตะโกนขึ้นมาบอกกับผมว่าพี่สอนไปเรียนแล้วนะปิดบ้านดีๆล่ะผมนั้นต้องตื่นมาตอบรับ ครับ และก็คิดในใจว่านี่เป็นสิ่งที่น่ารำคาญที่สุดที่ต้องตื่นมาตอบอยู่ทุกๆวัน และผมก็หลับตานอนต่อในจังหวะนั้นเองมือขวาของผมนั้นได้วางแนบลำตัวไปบนที่นอน ซึ่งก็เป็นท่านอนหายตามปกติแต่มันมีความรู้สึกว่าที่มือขวาที่วางลงไปนั้นมันไปวางอยู่บนฝ่ามือของใครก็ไม่รู้ ตอนนั้นมันไม่ได้คิดอะไรมาก ความรู้สึกเหมือนกับเวลาเอามือไปวางบนเนื้อของหมูในตลาดคือมันนิ่มๆเย็นๆไร้ความรู้สึกอะไรประมาณนั้นด้วยความผิดปกติ ผมเลยตะแคงตัวขึ้นมาดู เต็มสองตาเลยครับถึงแม้ว่าจะเป็นเวลาเช้าก็คือตอนนั้นเวลา 7 โมงแต่ห้องของผมอย่างที่บอกต่อให้กลางวันมันก็มองได้แค่สลัวสลัวและแน่นอนที่ผมเห็นอยู่นั้นน้องตัวขาวซีดไม่ใส่เสื้อผ้าสักชิ้นนอนหายหันหน้ามามองผมลูกตานั้นสีขาวขุ่นผมดำยาว ผมดูตั้งแต่หัวจรดเท้าเพราะว่าน้องเขาแก้ผ้าอยู่เห็นหมดทุกสัดส่วนและที่ผมสังเกตเห็นชัดนั่นก็คือรอยสักที่ต้นขาด้านซ้ายเหมือนกับรูปหัวลีโอข้างขวดเบียร์เลยในจังหวะนั้นผมก็รู้เลยว่ามันเป็นผีแน่นอนเพราะห้องนี้นั้นผมอยู่คนเดียวเขานอนจ้องตาผมเขม็งเลยผมทำอะไรไม่ถูก วิ่งก็ไม่กล้าวิ่งกลัวก็กลัวเอามือออกจากมือของน้องเขาแล้วก็พลิกตัวมานอนตะแคงหันหลังให้ ตอนนั้นตัวสั่นมากเหงื่อนั้นแตกทุกรูขุมขนตาก็มองไปที่นาฬิกาที่แขวนอยู่หน้าประตูเป็นเวลา 7:05 น.
นอนสั่นอยู่แบบนั้นแล้วน้องผีก็นอนอยู่ข้างหลังผมจนถึงเวลา 7:15 น.ก็ได้ยินเสียงพระที่มาบิณฑบาตสวดมนต์ให้พรกับป้าที่อยู่หน้าบ้านผมก็คิดว่ากูรอดแล้วตัดสินใจกัดฟันลุกขึ้นแล้วก็เปิดประตูสุดแรง วิ่งลงมาชั้นล่าง วิ่งออกมาจากบ้านมาหาป้าที่กำลังใส่บาตรอยู่และตั้งใจจะถามด้วยแหละว่าทำไมห้องผมถึงมีผีป้าต้องรู้แน่ๆเพราะว่าเป็นคนดูแลบ้านหลังนี้ ผมก็ถามป้าอยู่พักใหญ่แกก็ไม่บอกอะไรบ่ายเบี่ยงไปเรื่อย รดน้ำต้นไม้แกเฉยเลยจนกระทั่งผมบอกว่าผมนอนกับผีน้องเขาขาวผมยาวสวยมาก ที่สำคัญนะป้า น้องเขามีรอยสักที่ต้นขาด้านซ้ายด้วยป้าได้ยินแค่นั้นแหละถึงกับทรุด นั่งลงกับพื้นแล้วก็ร้องไห้ใหญ่เลยแล้วป้าก็ได้เล่าความจริงให้ผมได้รู้ว่าที่จริงแล้วเป็นหลานของแกเอง หลานของแกนั้นมีรุ่นพี่ที่รักกันอยู่เป็นรุ่นพี่ที่อยู่ในสถาบันอยู่ไปรุ่นพี่ก็ต้องเรียนจบก่อนแล้วก็ออกไปหางานทำในจังหวะที่ออกไปหางานทำนั้นเขากลับไปได้แฟนใหม่ที่ทำงานน้องเขาก็เลยคิดสั้นผูกคอตายในห้องที่ผมนอนนั่นแหละ และบ้านพักนี้ตั้งแต่เกิดเรื่องมาก็ไม่ค่อยมีคนกล้าเข้ามาอยู่จนกระทั่งพวกผมนี่แหละที่เข้ามาและก็อยู่ได้นาน พูดจบแกก็เดินไปหยิบรูปน้องเขามาให้ผมดู แทบช็อกให้ตายสิคนเดียวกันเป๊ะเลย แต่น้องเขามาในสภาพสวยผมก็เลยไม่ได้ตกใจอะไรมากนัก ถ้ามาแบบอื่นผมก็คงช็อกตายไปแล้วแหละป้าถามผมว่ากลัวไหมผมก็ตอบแบบกัดฟันไปว่าไม่กลัวหรอกป้าถ้ามาแบบปกติซึ่งปกติเองผมก็ไม่ได้กลัวผีอยู่แล้ว แต่ก็เชื่อเรื่องผีนะเพราะว่าพ่อของผมนั้นเป็นหมอผีวันต่อมาผมก็ไปดูหนังอะไรสักเรื่องนี่แหละซึ่งในหนังนั้นก็จะมีปลาดีโมก็เลยซื้อตุ๊กตาดีโมมาตัวหนึ่งราคา999 บาท ตัวใหญ่มากแล้วก็มาจุดธูปบอกน้องเขาว่าถ้าจะมาให้เจอกันในฝันถ้าเหงาก็ให้มาสิงตุ๊กตานี้จะได้นอนกอดทุกๆคืนเลย เชื่อไหมครับว่าทุกคืนที่ผมนอนกอดตุ๊กตานั้นผมจะฝันเห็นน้องเขาอยู่ทุกครั้งเลย จนผมเริ่มรู้สึกสนิทไม่ได้กลัวอะไรมากแล้วผมอยู่ที่บ้านพักนั้นครบ4 เดือนผมก็เรียนจบปวส. และก็ได้เตรียมย้ายมาเรียนที่ชลบุรี จึงได้ย้ายออกมาจากบ้านหลังนั้นมาอยู่กับแม่ที่บ้านเพื่อเตรียมตัวแล้วก็รอเวลาพอมาอยู่บ้านแม่ได้ไม่นานนักก็เกิดเรื่องขึ้นอีกก็นอนกอดตุ๊กตาตัวนั้นตัวเดิมแล้วก็ฝันไปว่าน้องเขานั้นขึ้นมาหาผมไม่ได้ผมฝันว่าน้องเขามาทุกครั้งก็ต้องร้องเรียกผมผมก็จะเดินลงมาหาคือผีขึ้นบ้านผมไม่ได้แน่เพราะว่าพ่อผมนั้นเป็นหมอผี ท่านก็คงมีอะไรที่กันผีเอาไว้ จนกระทั่งคืนหนึ่ง ฝันว่าน้องเขานั้นใส่ชุดแต่งงานเข้ามาหาผมแล้วก็ชวนผมนั้นไปอยู่ด้วย ผมก็ไปสิรออะไรเหตุผลก็คือน้องก็สวยมาก แล้วก็พากันจับมือเดินลงมาจากบันไดบ้าน ทันใดนั้นก็มีมืออีกข้างหนึ่งมาดึงแขนของผมเอาไว้พอผมหันหน้าไปมองปรากฏว่านั่นเป็นมือของแม่ผมเองแล้วก็ยื้อแย่งผมไปมาอยู่พักใหญ่ และแม่ก็กระชากสุดแรงจนมือของผมนั้นหลุดออกจากน้องของเขา ผมก็เลยตื่นขึ้นมาพร้อมกับมีอาการไข้ขึ้นสูงแต่พ่อของผมนั้นก็ไม่ได้พาผมไปโรงพยาบาลหรอก กลับพาผมนั้นไปหาหลวงพ่อที่วัดแทนตอน 2:00 ในคืนนั้นเลย ก็กินน้ำมนต์ผูกข้อมือแล้วก็อยู่ในโบสถ์ทั้งคืนพอเช้าหลวงพ่อก็บอกว่าผมนั้นรอดแล้วผมกลับมาบ้านอาบน้ำมนต์ที่หลวงพ่อให้มาอีกรอบพอส่องดูกระจกแค่นั้นแหละคือตัวของผมนั้นผอมมากหน้าตาไม่มีราศีอะไรเลย อย่างกับซากศพที่เดินได้อะไรอย่างนั้นเลยผมถามแม่ไปว่าไม่มีใครทักผมเลยว่าผมนั้นผอมไปแม่ก็บอกว่าทักแล้วแต่เองเถียง และแล้วผมก็มาเรียนต่อที่ชลบุรีส่วนตุ๊กตานั้นผมได้ถือติดมาด้วยแล้วก็เอาไปทิ้งที่ถังขยะที่อำเภอพานทอง ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าไปอยู่ที่ใครนะครับ